สวัสดีค่ะคุณพร ขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้คุณพรก็ทักทายคุณสนธยาเด้อขอบคุณหลายๆเด้อคุณพี่มาอยู่เป็นหมู่ขอบคุณหลายๆนะเอาลืมเฮ็ดไฮไลท์ล่ะคาแต่เว้าแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ลืมเสียบอันนี้ลืมเสียบไฟอันบ้านนี้ก็สิขึ้นบ่โดนดอกบ้านนี้บ้านนี้เป็นบ้านใหญ่ของป้าเดือนเนาะบ้านใหญ่ป้าเดือนบ้านนี้เปิดสร้างรายได้แล้วอันขึ้นบ่โดนดอกอันคุณพรป้าเดือนก็สิลงแล้วล่ะเพราะว่าป้าเดือนขึ้นเอาบ่โดนเนาะเอาแค่อั่นห่าลางมื้อก็ขึ้นยี่สิบนาทีห่าลางมื้อก็ขึ้นนั่นครึ่งชั่วโมงแล้วแต่เนาะแล้วแต่คนสิมาขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้สู้ๆเด้อยายพะนะหวัดดีค่ะคุณครูสิ่งขอบคุณหลายๆเด้อหมู่เจ้าได้อั่นเงินหมื่นรัฐบาลบ่น้อเนาะพี่น้องเอ้ยอันข้อยบ่ได้ดอกข้อยบ่ได้เป็นคนจนข้อยบ่ได้เป็นคนรวยข้อยบ่มีบัตรอิหยังจักแนว <laughs> ข้อยบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังนำเขาเจ้าข้อยเลยบ่ได้หยังจักแนว <laughs> โอ๊ยร้อนสิได้ไปอาบน้ำอยู่เฮ็ดหยังแล้วค่อยไปอาบน้ำพี่น้องเอ้ยเหงื่อย้อยปักๆอยู่ขนาดนี้ก็ได้ขึ้นเทิงเรียวขึ้นเทิง YouTube เด้อเดี๋ยวนี้อืม <laughs> ได้บ่น้อพากันได้บ่น้อข้อยอั่นเห็นเขาเจ้าอั่นทางบ้านตุข้อยอั่นได้เบิดซุคนแต่ว่าแม่ข้อยก็บ่ได้นำเขาดอกอันผู้ลางคนฐานะส่ำกันกับแม่ข้อยแหมอั่นเรือนนั้นเขาเจ้าเป็นนั่นอันเป็นอิหยังล่ะเป็นเป็นนั่นอสมหรือเป็นอิหยังล่ะเขาเจ้าล่ะได้เบิดเรือนน่ะแม่ข้อยก็บ่ได้นำเขาอันบ่บ่จนครับ <laughs> คือกันกับข้อยเนาะ <laughs> ข้อยก็บ่ได้ข้อยยังว่าเอ้าเขาเจ้าได้บัดอีแม่คือบ่ได้อีแม่ก็ฐานะส่ำกันกับเขาตั่วซั้นดอกเขาล่ะมีร้านค้าเต็มอึ่งตึงอยู่ลูกก็ได้เทิงเป็นอั่นอันเจ้าเป็นนายอยู่ปานใดก็ยังได้อั่นอันอันบัตรคนจนอยู่ติว่าซั้นดอกว่าน่ะบัดผู้จนแท้แท้บ่ได้ได้อั่นอันผู้อั่นนั่นเขาล่ะอั่นเฮ็ดให้กันได้เบิดซุคนแหมมันหลายเรื่องครับยายเออแม่นอยู่ <laughs> มันหลายเรื่องครับเลยบ่ได้แม่ข้อยก็บ่ได้ผู้คนเขาเจ้าอั่นฐานะก็พอปานกันน่ะเรือนชานศาลสร้างก็หลังบักใหญ่อึ่งตึงลูกเจ้าเป็นเจ้าเป็นนายเบิดยังได้อั่นบัตรคนจนได้เงินนั่นนั่นอยู่อั่นบัดได้แท้เขาเจ้าเซ็นเอากันมันก็มีจั่งซั้นก็มีเนาะพี่น้องเอ้ยนาย ข้อยเลยว่าเอ้าข้อยว่าถามแม่ข้อยเนาะแม่เจ้าคือบ่ได้นำเขาเจ้าคือจั่งฐานะพอปานกันกับเขาหั้นดอกนาไร่เราก็ส่ำกันกับเขาอยู่ว่าซั้นดอกเรือนชานสรรสร้างก็ส่ำกันกับเขาเพียงแต่ว่าลูกเจ้าบ่ได้เป็นเจ้าเป็นนายคือลูกเขาเจ้าคือบ่ได้เขาคือได้กันเบิดซุคนนั่นดอกเขาคือมีเงินอามอามอยู่หั้นดอกอั่นจักแล้วล่ะเขาแม่บ่ได้แม่ไปเฮ็ดอยู่แม่บ่ได้ว่าจั่งซั้นก็เลยว่าโอ๊ยเป็นตาหน่ายแรงเนาะว่าซั้นดอกผู้ใหญ่บ้านต้องเบิ่งลูกบ้านให้มันถ้วนถี่เนาะพี่น้องเนาะจั่งค่อยสิได้มันหลายเรื่องยายครับ <laughs> แม่นอยู่มันหลายเรื่องคือว่านั่นล่ะมันหลายเรื่องน่ะคนเรามันบ่ค่อยขอบคุณหลายหลายเด้อข้อยขึ้นสองบ้านเดะข้อยขึ้นเทิงบ้านนั่นเรียวเทิงบ้านนั่นอันนี้ล่ะเทิงบ้าน YouTube นี่ล่ะมันหลายเรื่องหลายราวอั่นคนจริงจังจริงใจซะแท้มันหายากคนนั่นเจ้าเล่ห์เทอุบายมันหาง่ายคือว่านั่นล่ะส่วนมากหั้นผู้เฮ็ดง่อมง่อมแงมบ่ค่อยได้อิหยังดอกข้อยละหน่ายคือหยังนี่หยังวะ